ท่านผู้ชมครับรายการหมอบ้านอาสาโดยทีมงานสถาปนิกอาสาและวิศวกรใจดีในวันนี้ครับเราจะเรียนรู้ถึงวิธีการสร้างกำแพงกั้นน้ำครับเป็นกำแพงชั่วคราวนะครับหรือบางคนบอกว่าเป็นปราการในการกันไม่ให้น้ำเข้ามาในบ้านนะครับรวมถึงการนำวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับวันนี้ครับผมอยู่กับสถาปนิกอาสาของเราครับอาจารย์อนันต์พ่วงสมจิตครับอาจารย์อนันต์ครับสิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงในการป้องกันบ้านไม่ให้น้ำเข้าเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ครับ ก็อย่างที่อาจารย์ยอดเยี่ยมพูดในหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมานะครับว่าน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ผนังทึบทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรั้วก็ดีผนังบ้านก็ดี
ครับ
ถ้าไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยรั่วเนี่ยมันจะเป็นตัวกันน้ำได้เพราะฉะนั้น
ผนังปูน
ผนังปูนผนังก่ออิฐอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำจะมามาจากไหนมาจากช่องเปิดก็คือประตูรั้วประตูบ้าน
ฮะ
ถ้าหากเป็นบ้านที่มีบริเวณเนี่ยก็คือการใช้กระสอบทรายเนี่ยวันนี้อยากจะมาเตือนว่าการวางกระสอบทรายต้องมีเทคนิคเหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ซ้อนซ้อนซ้อนกันไปไม่ได้
ถ้าซ้อนเนี่ยบางทีมันมันลักษณะมันมีรู
ครับ
น้ำรั่วได้มันการซ้อนเนี่ยต้องซ้อนลักษณะเหมือนการก่ออิฐ
ครับ
แล้วก็ต้องห่างออกมาจากผนังเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเข้ามาเนี่ยด้านหนึ่งสักหนึ่งกระสอบ นะฮะแล้วเวลาคำนวณนี่คือกระสอบทรายเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยได้ประมาณสักสี่สิบเซนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เรียงกันไปแล้วก็จำนวนชั้นสูงขึ้นมาประมาณเจ็ด เจ็ดเซนเนี่ยเราก็จะได้จำนวนถุงแล้วก็จำนวนน้ำเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้ระดับน้ำที่ท่วมเนี่ยเราก็จะคำนวณจำนวนกระสอบทรายได้
อืม ครับ
ว่าเราจะกันเท่าไหร่แล้วทีนี้ถ้าถ้าหลุดจากรั้วมาไม่กันที่รั้วกันที่บ้านก็ต้องปิดประตู
ครับ
แล้วกันด้วยกระสอบทรายทีนี้ถ้าเกิดกระสอบทรายหาไม่ได้ในจังหวะนี้แล้วเนี่ย
อาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึงกันนอกบ้านหรือในบ้านครับ
ถามว่ากันนอกบ้านกันนอกบ้านก่อนแต่ถ้า ถ้าหากว่ากันนอกบ้านคือน้ำมันจะมาปะทะทางด้านนี้เนี่ยโอกาสที่กระสอบทรายที่เราจะกันเนี่ยมันก็จะดันอยู่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะกันในส่วนของรั้วอย่างที่อาจารย์ยอดเยี่ยมพูดเนี่ยในการด้านใน ก็คือการเพื่อไม่ให้รั้วเนี่ยล้ม
ครับ
ช่วยขยายฐาน
เพราะว่าเขาเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้รองรับน้ำหนักน้ำตรงนี้
ให้ฐานมันกว้างขึ้น ใช่
ครับ
นะแต่ว่าเนื่องด้วยความที่มันทึบมันก็มีความทึบน้ำกันน้ำได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ถ้าช่วงนี้เนี่ยหากระสอบทรายไม่ได้สิ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือมีการใช้แผ่นพลาสติกห่อปกหนังสือเนี่ย
ครับ
เอามาใช้แทนลักษณะของของมันก็คือการขึงแล้วก็ทิ้งชายพับออกมาแล้วก็ใช้อิฐเนี่ยเป็นตัวกดตรงปลายถามว่าทำไมตัวนี้เนี่ยถึงกันน้ำได้
อืม ครับ
มันเหมือนกระสอบทรายเหมือนกันเพียงแต่ว่า แรงดันน้ำที่มันมาสูงขึ้นเนี่ยมันจะช่วยกดตรงปลายทำให้น้ำเนี่ยไม่ไม่ทะลุเข้ามาทางด้านในได้เหมือนกันอันนี้ข้อดีคือมันเบา
อ๋อ ครับ
ทำเองได้ง่ายเพียงแต่ว่าต้องระวังนิดนึงคือแผ่นพลาสติกมันมีความย้วยงั้นตอนที่เราติดตรงปลายเนี่ยต้องถ้าหากว่ามันติดด้วยเทปเอาไม่อยู่ต้องใช้ตะปูตรึงต้อง ตอกตะปูยึดปลายมันไว้
ครับ
แต่ว่าตอนที่เราจัดเก็บมันจะเบาแรง
จะง่ายหน่อย
ง่ายกว่าจะง่ายกว่ากระสอบทรายเพราะกระสอบทรายเนี่ยค่อนข้างหนักอีกตัวนึงที่น่าสนใจคือแผ่นไม้หรือแผ่นพลาสติก
อือฮึ
อันนี้เนี่ยก็คือในลักษณะนี้ถ้า เรากันที่ประตูประตูเนี่ยเรากว้างประมาณเก้าสิบเซนหรือแปดสิบเซนหาแผ่นไม้ที่มีความยาวเนี่ยเกินกว่านั้นสักสิบเซน
ครับ
หนึ่งใช้ตะปูหรือใช้เทปกาวสองหน้าเนี่ยพันแปะให้รอบแล้วก็ปิดเข้าไปแล้วก็ทีนี้ไปถึงหน้าที่ของวัสดุอุดยาแนวที่เราเรียกซิลิโคน
ครับ กันใหญ่ไปแล้วทีนี้เรามากันเล็กละ
อ่าก็การรอยต่อระหว่างวงกบแล้วแล้วก็ยิงให้รอบ
ครับ
อ่า ข้อดีของของการใช้เทปสองหน้าคือเวลาที่เราเลิกใช้งานเนี่ยเรากรีดซิลิโคนออกแล้วก็ดึงเนี่ย เราจะเก็บงานสีไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตะปูเนี่ยมันจะมีรูบางทีมันมันต้องปะ
อืม ครับ ครับ
ปะรอยปูโป๊ตะปูแล้วเก็บงานสีเนี่ยค่อนข้างลำบาก
อืมครับและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวิกฤตครั้งนี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะรื้อสิ่งเหล่านี้ออกได้โดยที่สภาพบ้านของเราเดิมเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายมากนะ
ครับ
นะครับก็เป็นอีกเคล็ดลับดีๆนะครับจากสถาปนิกอาสาวิศวกรใจดีของเราครับอาจารย์อนันต์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ